มาลุ้นน้องกันต่อครับผม โอ้พี่น้องหลังนี้ หลังนี้ส่งคือครับผม หลังนี้ส่งคือครับ บ้าพี่น้องหลังนี้ หลังนี้คือพี่น้อง นะครับผมอุ้ยหลังนี้พี่น้องแต่สีอ่อนพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวหลังนี้เทให้เบิ้งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังนี้ มีหอยอยู่หน่อยนึงที่เหลือเป็นกุ้งครับผม โอเคครับเดี๋ยวเทเบิ้งกันครับผม <coughs> เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันครับหลังนี้ครับพี่น้อง หลังนี้จะอ่อนพี่น้องหลังนี้ นะครับ โอ้ย หลังนี้สุดยอดเลยครับผม คุณพี่น้อง จังครับหลังนี้จังครับผม นั่นครับ พี่น้องผลงานหลังนี้ครับผม จังแห้งโอเคครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาใส่กุ้งพี่น้อง ใส่หม่องเก่าครับผมหม่องมันๆเท่านี้แหละครับผม น้ำก็ใกล้แห้งแล้วพี่น้องนี่ครับผมข้างหลังเท่าพี่น้อง น้ำใกล้แห้งแล้วครับ ก็คิดว่ายังสีมีโตอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้องอุปกรณ์ครับผม มุ้งครับผม แล้วก็เหยื่อ เหยื่อก็คือเก่าพี่น้องนี่ครับสูตรเก่า สูตรเก่าเลยครับ ใส่ไปเสียกับบีบจักหน่อยพี่น้อง ก้อนเอาเขาข้างในเนาะครับเนาะ บีบแบบนี้ครับบีบจักหน้อยแล้วก็ใส่ข้างในแล้วก็ใส่เลยครับผม นี่ครับไม้พี่น้อง บกแห้งแล้วครับ ใส่ได้ บกกี่หลังครับพี่น้องเพราะมันบกบกหลายแล้วครับเดี๋ยวใส่ทีๆกันเลยครับผม แล้วก็ สิมี ใส่ปลาขาวหน้าน้ำ สองหลังพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเหยื่อกันครับผมสิใส่ปลาขาวหน้าน้ำสองหลังพี่น้องนี่ครับพี่น้องเหยื่อ คนละสูตรเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเป็น ไผ่เขียวครับผม ปลาซิ่วปลาขาวหน้าครับผม เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่าสิมีโตบ่ครับ ปลาซิ่วปลาขาวหน้านี่ใส่สองหลังนะครับพี่น้องปลาซิ่วปลาขาวหน้าใส่สองหลัง แล้วก็กุ้งนี่ประมาณ เจ็ดแปดหลัง นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวใส่กุ้งให้เบิ่งจากหลังนึงแล้วก็เดี๋ยวมาดูน้ำกันมื้อเช้าครับผมนี่ครับพร้อมแล้วพี่น้อง ก็สีหอยอยู่ประมาณนี้ครับเหยื่อ เหยื่อสีบ่แตะพื้นได้พี่น้องเหยื่อสีลอยอยู่กลางอากาศครับผมนี่ครับ เพื่อหอยเชอรี่สิได้ดูด มุงเข้าบ่ได้นะครับถ้ามันดูดมุงเลี้ยมุงได้ก็มุงก็สีขาดเนาะครับพี่น้อง โอเคครับผม หลังนี้ใส่ตรงนี้ได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ โยนออกไปข้างนอกเลยพี่น้อง โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันมื้อเช้าครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันมื้อเช้าครับผม เก้าหลังครับผม โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ก็สิพามายามกุ้งครับผมเมื่อวาน ใส่ไว้ครับผม ยามกุ้งยามปลาขาวนาครับ นะครับเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม พี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ มาเบิ่งหลังแรกนำกันพี่น้อง เรื่องปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวอยู่ในมุงครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูน้ำกันครับผม มาดูหลังแรกนำกันครับ โอ้พี่น้อง เสียงอีหยัง กุ้งหรือปลา อืม กุ้งกระไรพี่น้อง โทษปะโทษมาพี่น้อง นั่นครับผม โอเคครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ ทั้งหอยทั้งกุ้งครับผม หอยกุ้ง <coughs> ปลาซิวปลาขาวนาครับ หลังแรกได้การเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง โอเคครับผม มาลุ้นหลังนี้ต้อมกันนะผมหลังนี้ใส่ เหยื่อปลาขาวนาครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับที่เป็นจังได โอ้เกือบสี่ห้าง แม่นบ่พี่น้อง แม่นครับหลังนี้เหยื่อปลาขาวนาครับผม นี่ครับ แกมีกุ้งมีปลาขาวนาคือเก่าครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเทให้เบิ่งครับ มาเบิ่งนำกันครับ <coughs> ปูก็ได้พี่น้อง โอเคผมอุ้ยตัวกุ้งมีตัวใหญ่พี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งหอยครับผม โอเคครับผม สองหลังครับ มาลุ้นนำกันต่อครับผม โอ้ยเสียงอีกแล้วพี่น้องมีเสียงอีกแล้วหลังนี้ หอยลายตะนายพี่น้อง หลังนี้บ่ปานใดครับ นี่ครับพี่น้อง หลังนี้บ่ปานใดครับหอย กุ้งก็มีอยู่ครับผม โอเคครับผม มาลุ้นนำกันต่อครับผม <coughs> หลังนี้ก็บ่เคยมีพี่น้อง นั่นครับ หลังนี้บ่ปานใดครับผมโอเคครับ มาลุ้นต่อนำกันครับผม โอ้หลังนี้มีเสียงพี่น้องหลังนี้มีเสียง มีอยู่ครับผม โอเคครับหลังใดมันมาเขาอีเท่เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ มาลุ้นนำกันต่อครับผม โอ้พี่น้องหลังนี้ หลังนี้ส่งคือครับผม หลังนี้ส่งคือครับ บ้าพี่น้องหลังนี้ หลังนี้คือพี่น้อง นะครับผมอุ้ยหลังนี้พี่น้องแต่สีอ่อนพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวหลังนี้เทให้เบิ้งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังนี้ มีหอยอยู่หน่อยนึงที่เหลือเป็นกุ้งครับผม โอเคครับเดี๋ยวเทเบิ้งกันครับผม <coughs> เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันครับหลังนี้ครับพี่น้อง ป้าหลังนี้จะอ่อนพี่น้องหลังนี้ นะครับ โอ้ย หลังนี้สุดยอดเลยครับผม พูดเลยพี่น้อง จังครับหลังนี้จังครับผม นั่นครับ พี่น้องผลงานหลังนี้ครับผม จังแห้งโอเคครับผม เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับผมเดี๋ยวมาดูน้ำกันต่อครับ อู้หลังนี้ก็จังคือกันพี่น้อง หลังนี้คาดว่าก็สิจังคือกัน คาดว่าสิจังคือกันครับหลังนี้ นั่นครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเทให้เบิ้งครับหลังนี้ครับ <coughs> มาเบิ้งน้ำกันครับผม อู้ว่ามันหน่อยหลังนี้บ่หน่อยกันพี่น้อง หลังนี้กับบ่หน่อยนะครับ พี่น้อง หลังนี้ว่ามันหน่อยกับบ่หน่อยครับผม จังคือกันพี่น้อง นี่ครับ จังคือกันครับผมโอเคครับผม หมานคือเก่าครับผม หลังสุดท้ายเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับโอ้พี่น้องหลังนี้ หลังสุดท้ายแห้งคักพี่น้อง หลังสุดท้ายแห้งคัก หลังสุดท้ายกับคักคือเก่าพี่น้อง นั่นครับ อุ้ยแต่สีอ่อนพี่น้องโอเคเดี๋ยวเทให้เบิ้งครับผมหลังสุดท้ายเทให้เบิ้งครับผม โอเคครับผมลุ้นนำกันครับ นั่นครับพี่น้อง อุ้ย คุณครับ อะเนี่ยคือเก่าพี่น้องหลังนี้ อะเนี่ยคือเก่า โอเคครับผม ก็ยามเสร็จไปเรียบร้อยครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับผม ผลงานครับผม มีสุยางสุแนวครับ ทั้งกุ้งทั้งปู ทั้งปลาซิ่วปลาขาวหน้าครับผม มันมานครับ ผลงานการดักกุ้งครับผม ก็ถือว่าผ่านคือเก่าครับผมมื้อนี้ครับ ก็ยังหลง เรือให้เราได้ใส่อยู่ครับ ยังมีอยู่ครับผม ได้ทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งหอยครับผม ปูก็มีครับผม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำครับผม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับ